วัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทีมงานคุณฟุ้งได้มีโอกาสออกงานบวงสรวงที่วัดบางพรมครับ เจ้าภาพเลือกใช้โต๊ะจำนวน 5 โต๊ะ ราคาชุดละ 2,100 บาท
วัตถุดิบทุกอย่างเราคัดสดๆจากทะเลแม่กลองเหมือนเดิมครับ
เจ้าภาพท่านนี้เป็นคนกรุงเทพ มาดูผลงานจากเพจร้านอาหารคุณฟุ้งแล้วสนใจ โดยเฉพาะเมนูแกงเขียวหวาน เจ้าภาพขอสั่งพิเศษเป็นหม้อเล็กๆ เพิ่มอีกหนึ่งหม้อไว้ทานกันเองครับ สำหรับเมนูในชุดโต๊ะ 2,100 บาท ที่เจ้าภาพเลือกถวายพระ และรับประทานร่วมกันมีดังนี้ครับ เริ่มจากออเดิร์ฟ ยำปลาทู สลัดผลไม้ ปลาสามรส กระเพาะปลา ต้มยำน้ำข้น ผัดหมี่ และปิดท้ายด้วยของหวานทับทิมกรอบนมสดแป๊กก๊วยครับ บรรยากาศงานเต็มไปด้วยความอบอุ่น ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพเป็นอย่างสูง ที่ไว้ใจทีมงานคุณฟุ้งครับ และสำหรับลูกค้าใหม่ที่ได้ชมคลิปนี้ หากสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้เลย เบอร์ตรงคุณฟุ้ง 089 992 5619 หรือเบอร์ร้านอาหารคุณฟุ้ง
034-756586 ครับ ทีมงานคุณฟุ้งยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ครับ